ฮึบ มองดูสิฮึบมองดูสิ เฮ้ย อืมเอา พอสวัสดีสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้ยล่วงตกตก พอดยืนดีๆสิ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่หกเดือนสิงหาปีหกสี่ กี่เดือนละห้าเดือนห้าเดือนห้าเดือน พอดห้าเดือนครับตอนนี้พอดห้าเดือนครับ พอดห้าเดือนครับ ทำอะไรอะไรได้บ้างพอดห้าเดือนกลิ้งได้ใช่ไหม พอดกลิ้งได้ อืมกลิ้งได้ ร้องได้ใช่ไหม เออแต่ยังยืนยืนยืนได้ยังอ่ะปล่อย <laughs> ยืนได้จะล้มคว่ำ เฮ้ยงง ก็เองยืนไม่ดีเนี่ย ยืนเออเออเออ หัวล้านหน่อยนึง อืมไหนทรงเดียวกับพาดิทรงเดียวดิผมอะ หัวล้านหน่อยล้านไหมเนี่ย <laughs> ว้ายหัวล้านว้ายหัวล้าน โอ้ยล้านเลย อืมหัวล้านเลยเอารูปลงก่อน หัวเดียวกับปู่เลยหัวล้านอืม น้ำลายไหล แม่ใส่ชุดอะไรมาให้ไม่รู้ แม่ใส่ชุดอะไรมาให้ครับ เออเออเออ รออ่ะคอมีไหมคอ ว้ายคอคอเหลือหน่อยเดียว ตอนนี้หนักกิโลแล้วตอนนี้หนักกิโลแล้ว เก้าโลเก้าโลครึ่ง ห้าเดือนเก้าโลครึ่ง ดูขาซะก่อน นี่ขา โอ้โหขาอ้วน ขาอ้วนเลย อืม ดูขาซะก่อนนี่เหมือนแม่เขาเลย เป็นมัดเป็นมัดไม่ใช่กล้ามนะ ขาอ้วนเอออ้วน ขาอ้วน
ป๊าป๊าครับ
มาพี่พัดมา มานั่งสมาธิครับมา
แม่บอกว่าอย่างนี้นั่งสองรอบ
เออนั่งมันสามรอบนั่นแหละ
โอ้โหสามรอบ
พี่พัดยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยจะได้เป็นพี่พอดแทนแล้วเนี่ย ไปพอแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายพอดห้าเดือนครับพอดห้าเดือนเก้าโลพอดห้าเดือนเก้าโล เออเออ เออเออ เออ อ้วน <laughs>